แหล่งท่องเที่ยวของชุมชนบ้านหนองขนาก สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาดูแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนบ้านหนองขนากกัน ชุมชนบ้านหนองขนากถึงจะเป็นชุมชนเล็กๆแห่งหนึ่ง แต่ก็เป็นชุมชนที่มีศูนย์การเรียนรู้ชุมชน เปิดสอนให้นักท่องเที่ยวได้มาเรียนรู้ทำกิจกรรมต่างๆ อย่างที่เห็นเนี่ยคือตอนนักท่องเที่ยวจากสิงคโปร์ได้มาชุมชนนี้ ทางชุมชนก็ได้เปิดสอนการทำไข่เค็ม ทำขนมลูกชุบ ทำกะหรี่พับ ทำปุ๋ยหมักจุลินทรีย์ ทำกล้วยฉาบสามรส การทำน้ำยาล้างจาน แต่การทำกิจกรรมเหล่านี้ก็จะมีค่าดำเนินการตามความต้องการของนักท่องเที่ยวนะ อ้อ ชุมชนนี้มีพื้นที่สาธารณะชื่อ สวนอยู่ดีมีสุข สามารถแวะมาถ่ายรูปเล่นได้ แหล่งท่องเที่ยวอื่นก็จะมีศาลตาปู่บ้าน อันนี้เป็นศาลของชุมชน สามารถแวะมากราบไหว้ได้ และจุดที่น่าสนใจที่สุดก็คือ ต้นมะขามยักษ์100 ปี ต้นมะขามอะไรเนี่ยอยู่มา100 ปี ใครอยากเห็นก็ต้องมาดูด้วยตาตัวเอง ส่วนบริการที่พักเป็นบ้านพักโฮมสเตย์ซึ่งชื่อว่าบ้านวรวิทย์วัฒนะ ที่บ้านเนี่ยเขาสวยเป็นแนวธรรมชาติ เป็นบ้านพักหลังใหญ่สำหรับต้อนรับแขก สามารถรองรับได้จำนวน 10 คน มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ มีห้องน้ำ มีห้องครัวสำหรับประกอบอาหาร มีเครื่องปรับอากาศ ได้เห็นแบบนี้ก็อย่าลืมแวะกันมานะครับ ขอบคุณครับ ชุมชนบ้านหนองขนาก ชุมชนนวัตวิถี